สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านเลยนะคะ
ตามมาถ่ายรูปให้ยายหน่อยเร็ว
เอาแม่บี ตะกี้เห็นพ่อนนท์
พ่อนนท์ตก
มาเลยมาเลย ใช่เห็น
ตกตรงไหนจ้า
แล้วตกใส่จ้ะ
เดี๋ยวแม่ครูถามตกหลุมเนี่ย
หนูจำได้ไหมตอนหนูไปประกวดงานศิลปหัตถกรรมน่ะ ตอนนั้นอ่ะโรงเรียนแม่ครูบอกว่าได้ที่สอง
โอเคค่ะกลับมาได้แล้วค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ยังรับได้อีก รับได้ยังได้อีกบ่ลูก
กระเป๋ายังว่าง
ก็ยังสวยอยู่เลย
แม่บีสวยอยู่แล้ว
กล้องไหนคะเดี๋ยวจี้ถ่ายให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่หมอถ่ายให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่หมอถ่ายให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวทีละท่านนะคะ เดี๋ยวถ่ายทุกท่านนะคะ
ถ่ายให้แม่เนี่ย
ได้จ้ะเดี๋ยวให้พี่หมอนถ่ายให้จ้ะ
ความที่เป็นจริงแล้ว
โอเค
ได้จ้า ถ่ายให้แม่นะเด้อลูก ใครถ่าย
เดี๋ยวหลังพี่หมอนเลยค่ะ คุณแม่ คุณแม่มาหลังพี่หมอนเลยนะ
ตีลิขสิทธิ์ได้แต่เพลง
เดี๋ยวค่ะถ้าใครถ่ายรูปรอหลังพี่หมอนเลยนะคะ ต่อแถวหลังพี่หมอนเลยนะคะ สวัสดีครับผม
โอ้คือหมาน
สวัสดีค่ะ
สวยก็เก้าเนาะเดี๋ยวนี้ยังสวย
ยังตรงไหนล่ะ
มาตลอดค่ะมาหมานตลอดเลย
ใช่ เดี๋ยวต่อแถวหลังพี่หมอนเลยนะคะคุณแม่
แม่เดี๋ยวคนละ1 วิ 2 วินะจ๊ะสลับกันนะแม่เนาะ ท่านอื่นก็รอนะแม่จ๊ะแม่มองโทรศัพท์นะจ๊ะภาพสวยนะแม่นะ
มากันก่อนด้วยจ้าซักผ้าซักผ้าจ้าแนวซักแนวผ้า มาเลยจ้า ไฟลายของเรานะคะถุงใหญ่มากคุ้มมากค่ะตอบโจทย์ทุกเรื่องค่ะใครที่มีปัญหาซักผ้านะคะเรื่องกลิ่นอับนะคะซักผ้าไม่สะอาดซักผ้าไม่หอมใช้ไฟลายของเราเป็นตัวช่วยเลย ไฟลายของเราช่วยได้นะคะแนวซักแนวปักนี่ซักสะอาดซักหอมค่ะคุ้มค่ะคุ้มโทรหาคุณแม่ค่ะ รับไปใช้ของพี่ขาวเลยค่ะ มากันก่อนสวัสดีค่ะแนวซักแนวปักจ้า
อุ้ยถ่ายรูปเหรอคะแม่
เอาถ่ายก่อนเดี๋ยวแม่จะถ่าย เอาแถวเอาแถวเดี๋ยวพี่น้อง
เข้าแถวเข้าแถวล้างพี่มอนเลยเด้อค่ะ คุณแม่มาต้องพี่คุณแม่ มาล้างพี่มอนนี่ค่ะมานี่มาล้างพี่มอนเสื้อดำนี่เด้อนี่เด้อแถวนี้เด้อพุลาพุลาแถวนันลา จ้าต่อแถวเด้อค่ะเด้อต่อแถวเด้อ ใส่ไถ อ่ะแถวนี้ละอ่ะแถวนี้ละเอา
มันต่อกันอยู่นี่จ้ะ
เออ
มานี่นะคะมานี่มา เอานี้นะคะทีหลัง
แม่ถ้าไม่ต่อแล้วจะไม่ได้ถ่ายนะต่อไปเลยต่อไปเลย
ตามตึกเต๊ะแถวที่แรก
สนใจซื้อด้วยไหมคะถุงใหญ่ ปกติ 129 บาทยางนะถุงละ1โลนะคะ
ไปแล้วเหลือที่
150 บาทถุงละ70 บาท ราคาหอมนะคะ
เปิดกล้องตั้งแอปไว้เลยนะคะ แอปสีสวยเลยนะจ๊ะ แอปอย่างละ แอปอันนั้นละอันไหนงามที่สุดอันนั้นละ
มาจากพันธุ์ของถูกคือไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า
แป๊บนึงนะแม่เด้อไปถ่ายรูปก่อนแม่
แม่ ขออนุญาตต่อแถวนะจ๊ะ
ต่อแถวทั้งพี่ค่ะนี่ต่อแถวทั้งพี่ค่ะนี่เขาต่อแถวอยู่ทั้งพี่ด้วยจ้าเด้อ แม่จ้าเขาต่อแถวถ่ายรูปกันเด้ออยู่จ้าเด้อ จะได้ถ่ายทุกคนเด้อค่ะเด้อ ใช่จ้าต่อแถวแถวเดียวเลยนะครับทั้งถ่ายรูปทั้งจับมือเลยนะครับ
ต่อแถวสิลูกต่อแถว
แถวอยู่นี่ค่ะ แถวอยู่นี่ค่ะ แถวอยู่นี่จ้า
จ้าติดมือเลยไม่เป็นไรติดเดียวนี้ก็ได้
อ๋อ
เปิดโทรศัพท์เลยนะจ๊ะแม่แม่อยากได้รูปสวยเข้า
เดี๋ยวหาก้อนจ้านี่เขาถ่ายให้
จ้าลูกจ้าแม่ขอจับมือหน่อยค่ะเดี๋ยวต่อคิว หนูออกสิลูก แม่มองไม่เห็น แม่อยากได้ลูกสาวคนสวยของแม่ เดี๋ยวขอจับมือลูกสาวหน่อย
ชิวเลยพ่อ
อย่าลัดคิว
ไม่แทรกนะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวต่อแถว
อ่ะ ต่อแถวค่ะ ต่อแถวนี่ค่ะ ต่อแถวนี่ค่ะ คุณแม่ค่ะ
ต่อเลย ต่อเลย
ต่อแถวนี้นะคะ
ไม่ไปจ้ะแม่ ยังไม่ได้ไปไหนเลยจ้า
บัดพ่อบัดแม่โทรทัศน์คือตัวใหญ่แท้
เดี๋ยวเราถ่ายให้
พ่อบอกในยูทูบคือตัวใหญ่
ว่ามีแต่ผู้น้อยๆ สวยๆ ไหม
เอาคุณแม่ว่าหอดคิ้วก็ได้ค่ะ
ตัวจริงๆ หน่อยลูกเอ้ย เดี๋ยวเราไปน้ำกันก็ได้
แม่พยายามหันหน้ามาใส่โทรศัพท์ตัวเอง
เร็วๆ ค่ะแม่ ทุกอย่างเดียวกันค่ะ
เปิดหน้าไป
ค่ะ
อย่าให้ตัวนี้บังเด้อเนี่ย
ไปไป ได้แล้วเหรอ ได้แล้วค่ะ
มาต่อแถวต้องพี่ค่ะเนี่ย มาต้องพี่ มาต้องพี่
เลยนะ คุณแม่ต่อแถวด้านนู้นเลยนะ
ต่อแถวด้านนี้นะคะ มาต่อแถวด้านนี้นะจ๊ะ
อันนี้ของท่านนี้ไหมคะ ของแม่ มาด้วยกันไหมคะ มาด้วยกันนะแม่นะ
อ่ะ ต่อแถวเด้อจ้าเด้อ ต่อแถวเด้อจ้า
บุญนะบุญ ยืมโทรศัพท์
โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า